เรามาพูดถึงการ์ดกันหน่อยแล้วกัน การ์ดฟ้าค่อนข้างตรงไปตรงมาเลยว่าเราจะเอาหรือเราจะไม่เอานะครับ เพราะว่ามันเป็นการ์ดเฉพาะทางพอสมควร ไอไซตามะเนี่ยถามว่า 10.5% PBO MBO เนี่ย PVP เนี่ยดีไหม ก็จะเป็นเหมาะกับ KVM อ่ะใช่ไหม5ใบก็ PBO เพิ่มมา 50% 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยก็เยอะ ถ้าชอบ KVM มากๆ ก็ต้องเอา เพราะคาริสเบิร์มัน 6%เยอะกว่าเดิมประมาณ 4.5%ต่อ 1 ใบเนี่ยเยอะมากนะ แล้วก็การ์ดใบนี้ดีไหม Speed Sonic ดีนะครับ สาย cri 21%คือถ้า cri เราไม่ได้แบบหา คือหายากหรือว่าแบบไม่พอใบเนี้ย ก็จะเป็นอีกใบหนึ่งที่โอเคนะครับ ถามว่าใส่ใบนี้เราจะสูญเสียอะไรไป เราจะสูญเสีย การ์ดธาตุ 17.5%ไปเนาะแล้วเราก็จะสูญเสียการ์ด PBO 16%ใช่ไหม Stone Shooter แล้วก็จะสูญเสียการ์ดพวกขนาดไปอะไรประมาณนั้น เหมาะกับคนที่แบบ ยังไม่คิด 100%แล้วกัน ส่วนการ์ดอุปกรณ์ป้องกัน G-Not PVP PBO 5.3% Reduction เนี่ยก็ ดีไหมอ่ะ ผมว่าเฉยๆนะ คือใส่เลือดก็น่าจะดีกว่า เพราะว่าเลือดมันก็ค่อนข้างสำคัญ เราจะไปถึกอย่างเดียวไม่มีเลือดมันก็แตก ต่อไปรองเท้าเยอะกว่า Geographer 1%ต้านทานธาตุลม 37.5 ถ้าเราเจอวิสาดใบเนี้ยน่าจะดีกว่าใบนี้ อันเนี้ยมันกัน PVP ใช่ป่ะ PBO แล้วถูกกว่าตั้งเท่าไหร่ ต่อไปเป็นผ้าคลุมนะฮะ ผ้าคลุม โอ้ ผ้าคลุมเหมือนกับว่ามีใบเนี้ยก็โอเคกว่าป่ะ Fire Resistant อะไรเงี้ยใช่ไหม เออ ได้เลือด 20 ต่างกันเปอร์เซ็นต์เดียวนะ แล้วมันเป็น PVP P Damage Reduction มันอยู่ในพวก Murphy อยู่แล้วไซตามะอันนี้เหมือนกันนะ เกมไม่ได้เขียนผิดนะครับ 10.5% PVP P Bo เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วประดับเราจะใส่ 55% บ้างอะไรงั้น อันเนี้ยน่าจะดีกว่าถ้า 15% นะ 10.5% ของ PVP P Bo ถ้าเราแบบ เยอะแล้วอ่ะ 200 300 ขึ้นไปอ่ะ แล้วเราใส่การ์ดท่าในประดับ ใช้ไซตามะแทนได้ น่าจะดีขึ้นแรงขึ้นนะครับ แต่ไม่ได้แบบว่าติด top list ขนาดนั้นนะ คือมันไม่จำเป็นต้องแบบมาใส่ 6 ใบ 4 ใบอะไรเงี้ย ณ วันเนี้ยราคามันยังไม่ได้แบบ โอ้โห แม่งเอ้ยน่าดึง 5 ใบ 21% ดูดเลือดก็แล้วแต่ศรัทธาเลยเอาจริงๆไม่จำเป็นนะ จบการ์ดฟ้ามาเป็นการ์ดบอส การ์ดบอสเนี่ย เฉพาะกลุ่มแล้วกันนะ ไม่ได้แบบว่าทุกคนจะเอื้อมถึง เราต้องดูราคาเป็นองค์ประกอบด้วยเนาะ คือการ์ดบอสเนี่ยของไซตามะรอบนี้ก็เช่นเดียวกันก็จะเป็นเฉพาะทาง แต่มันจะมีการ์ดที่ใส่ได้ทั้ง PVP และ PVE อยู่การ์ดประดับไซตามะกับ การ์ดในอาวุธ Speed Sonic ที่จะเป็นการ์ด ใส่ได้ทั้ง PVP แล้วก็ PVE นะ ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็น PVP ทั้งหมด เอาไซตามะก่อนเลยแล้วกัน M Pen P Pen 31% ดีไหม ตอบเลยว่าดีโดยที่ไม่ต้องคิดอะไร แต่ถ้ามีอินโนสุเกะอยู่แล้วอ่ะมันก็ไม่จำเป็นเนาะอินโนสุเกะเนี่ยมันใบละแสนแสนแสนห้ากับ360,000ต่างกันประมาณ 2 เท่านิดๆแต่สิ่งสำคัญมากกว่านั้นก็คือ มันไม่ต้องใส่ออกโลเราถอดออกโลส่วนหัวได้เพื่อไปใส่การ์ด damage ใบอื่นๆอะไรเงี้ยนะเพราะว่ามันได้ stun res 100%นะครับมันดีตรงนี้ส่วนใบนี้ดีไหมดีเหมือนเดิมเหมือนที่ผมบอกเลยประโยคเดียวกันนะใครเล่นสาย cri เนี่ยแล้วขาด final cri ใส่การ์ดใบนี้มันก็จะดีมันเหมือนกับออกทูธราคา 360,000แล้วไม่มีใครเอาด้วยฉะนั้นใครเล่นสาย cri final cri ขาด ก็จัดได้เลยอ่ะคุ้มนะ ก็เอาตรงนี้ไป run ค่า final cri แทนการ์ดใบนี้ดีไหมอ่ะเหมือนเดิมอ่ะผมว่าคนเขาไม่ค่อยเล่นกันหรอกถามว่า Effect Freeze Res ไม่ค่อย work เนาะฉะนั้นไม่ค่อยจะ ว้าวเท่าไหร่ใบนี้นะครับเหมาะกับคนที่จะเอามายัดสมุดอะ แค่นั้นเอามาใส่ไหมไม่จำเป็นแล้วก็อีกอันหนึ่งการ์ด Speed Sonic อันนี้ดีแล้ว Immobilize เนี่ยผมว่าดูดีกว่า Freeze Spider Web มีอีกเหมือนจะมีอีกนะ Blade Dance ด้วยว่ามี Blade Dance ด้วยไหมเสกใช่ไหมกันเสกได้นะใบนี้ผมว่า ในตี้บนๆอ่ะดีนะแต่มันจะเป็นสาย cri เพราะว่าการ์ด Speed Sonic เนี่ยในอาวุธมันเป็นสาย cri ฉะนั้นมันก็จะเหมาะกับ Knight cri Rogue แต่ Rogue มันไม่ค่อยโดนป่ะ Rogue มัน ไม่น่าจะค่อยโดนอะไรเท่าไหร่อ่ะแล้วก็อันนี้ดีให้เรียงตาม tier list เนี่ยถามว่า set effect อันไหนดีที่สุด ก็ต้องตอบว่าไซตามะมันเป็นสายเจาะเนาะ อันนี้มันเป็นสาย cri สายเจาะได้กัน stun สาย cri ได้กัน immobilize ส่วนอันเนี้ยมันได้ทั้งหมดสายไหนก็ใส่ได้มันใส่ได้เกือบทุกอาชีพอันนี้ดีที่สุดเพราะว่าอะไรใบเนี้ย เอฟเฟกที่ได้คือ Endure Endure คือเอ็ดการ์ใช่ไหมแล้วเอ็ดการ์ข้อเสียมันคืออะไรอ่ะ ฉะนั้นเนี่ย meta WOC ซีซั่นหน้าเนี่ย น่าจะเห็นอะไร บ้างมากขึ้นนะผมมองว่านะแล้วมันก็มีการ์ดที่แบบ ของจูโน่ด้วย มีทั้งอาวุธบอสของจูโน่ด้วยไอตัวที่มันแบบว่าไล่สับไล่ตีไล่อะไรอย่างเงี้ยน่าจะกลับมาไหมมีโอกาสไหมเพราะว่าการ์ดการสถานะใน collab เนี้ยมันมา ทั้งหมดเลยมีการทุกอย่างอ่ะการ immobilize การ freeze การ stun endurance ถ้าใครบ้า KVM แม่งเอ้ยจากใครก็แล้วแต่นะทุกอาชีพอ่ะ จำเป็นต้องใส่ในระดับบนๆฉะนั้น WOC ซีซั่น5เนี่ยน่าจะ มีการเปลี่ยนแปลง meta นะผมมองนะ เพราะว่าการมาของไอ้ใบนี้ด้วยแล้วเลือดมันไม่หาย Endure ของเอ็ดการ์ในรองเท้า มันลดเลือดไปทั้งหมด 25% นะเว้ย ฉะนั้นคุณไม่ต้องใส่เอ็ดการ์แปลว่าคุณจะไม่เสียเลือด 25% แล้วคุณใส่นี่เพิ่มเข้ามาคุณจะได้เลือดกลับมาเนี่ย แทนที่จะเสีย 25 ได้กลับมา 29 แปลว่าคุณจะได้เลือดเท่าไหร่ 50 เปอร์เดือดเลยอะมันจะเดินเร็วทุกตัวและเดินปลอทุกตัว firewall เนี่ยไม่สามารถใช้ได้แล้ว the must เลยนะครับสำหรับ KVM แบบระดับเดือดๆนะไม่ต้องเสียเลือด 25% แถมได้เลือดกลับมา 30% ใส่ Moonlight ได้เนี่ยคือมันได้ 2 เด้งจบ นะประมาณนี้แล้วการส่วนของการ์ดทุกอย่าง ทีนี้ไปดูฝาสมุด All Stat 10อะ คุ้มที่สุดนะครับในทุกๆ collab ที่ผ่านมา 8 ใบก็จะได้ 20 ถ้า 20 All Stat 20 8 ใบ 20 ใบละล้านผมมองว่าไม่คุ้มนะ แพงเกิน เอาสักอีกนิดนึงอะผมว่าต่ำกว่าล้านนะ เราได้ฟรี 1 ใบใช่ไหมที่เลเวล80 plus แล้วก็จะซื้อเพิ่ม 3 หรือซื้อเพิ่ม 7 เนี่ย ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลย จบไป